You are listening to BANNITI Podcast.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพิยุทธในรายการบ้านนิติพอดแคสต์นะครับ อี พี นี้จะมา แจ้งเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการใช้แอป อาร์ ยู Course on Demand นะครับ หรือว่าแอปการดูวิดีโอการบรรยายย้อนหลังนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน บนโทรศัพท์มือถือในระบบ Android นะครับ ก็ต้องบอกว่านับจากนี้นะครับ น้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ Android ตัวแอปนะครับก็จะถ้ามีอยู่แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเข้าใช้งานไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีน้องๆสอบถามมานะครับว่าเออแอปเข้าไม่ได้ ลบแล้วก็โหลดใหม่ไม่ได้นะครับ วันนี้ชัดเจนมีคำตอบแล้วว่า แอปบน Android นะครับผ่าน Google Play Store เนี่ยนะครับตัว อาร์ ยู Course on Demand เนี่ยนะครับไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะถูกถอดออกไปจากตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบความปลอดภัย พูดง่ายๆคือเขาไม่ได้อัปเดตนะครับนะมหาวิทยาลัยไม่ได้อัปเดตตัวของแอปนะครับ เพราะฉะนั้นเราในส่วนภูมิภาคน้องๆนักศึกษาในส่วนภูมิภาคก็จะเหลือช่องทางการดูผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ก็ยังดูได้แล้วก็ระบบจะเสถียรกว่านะครับ ปกติเวลาพิยุทธดูเนี่ยพิยุทธจะไม่ได้ดูผ่านแอป เพราะว่ามันใช้ยากครับ มาทางทางเว็บไซต์ทางลิงก์จะง่ายกว่านะครับ ก็คือตัวลิงก์ mlearning นะครับ dot ru dot ac dot th นะครับ ใครมีมือถือไม่ว่าเป็นระบบไหนก็ search เหมือน search Google นะครับ เข้าทาง Google หรือเข้าเข้าทาง Search Engine นะครับนะก็เข้าเหมือนเข้าเว็บธรรมดาก็ได้ แต่จริงๆ ถ้าดูผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นแท็บเล็ตก็จะง่ายหน่อย เพราะว่ามันจะแสดงผลได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นไหนๆก็มาดูเรื่องนี้แล้ววันนี้ก็เลยมาชวนทบทวนนะครับ ช่องทางการดูบรรยายย้อนหลังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก สี่สิบสอง วันก็จะถึงกำหนดการสอบประจำภาคหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็เริ่มทบทวนการบรรยายนะวิชาไหนที่ ก่อนหน้านี้ภารกิจยุ่งยุ่งอยู่ก็มาดูเริ่มดูวิดีโอการสอนของท่านอาจารย์ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาดูในส่วนของ การเข้าดูนะครับก็ ก็ดูผ่านทางทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะง่ายก็จะง่ายกว่านะครับ ก็คือตัว M-Learning นั่นแหละนะครับก็ search Google ไปเลยนะครับ I R U Course on Demand นะครับ หรือ M-Learning นะครับ อพอเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าจอนี้เขาก็จะแจ้งเตือนแล้วนะครับ แจ้งผู้ใช้แอป อาร์ ยู Course on Demand เนี่ยไปครับบน Android ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ตัว M-Learning ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ search m-learning m learning ru ac th นะครับ เข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ อันดับแรกก็คือตัว Course on Demand หรือว่าตัว ช่องทางการดูวิดีโอการบรรยายย้อนหลังเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาเสร็จก็จะมีให้เลือก สอง ส่วนก็คือส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค แน่นอนของเราก็เลือกเป็นนักศึกษาส่วนภูมิภาคใช่ไหมครับ หรือถ้าใครขยันก็ฟังส่วนกลางก็ได้ แต่บางวิชาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ที่อาจจะต้องไปฟังส่วนกลาง เพราะว่า เอ่อเนื้อหาที่บรรยายในส่วนภูมิภาคเนี่ยเป็นการนำเทป ซึ่งค่อนข้างที่จะเก่านะ บางวิชานะ ไม่ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เราก็ต้องมาดูเป็นรายวิชาไปนะครับ ก็ต้องดูข้อมูลว่า เออ โอเค ตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็อาจจะไปดูบรรยายของส่วนกลางก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น เป็นอะไรที่เราอาจจะต้องหาทาง หาทางแก้ไขนะครับ หาทาง หาทางที่จะเรียน เรียนรู้มันให้ได้นะ เอาเป็นว่าเข้าส่วนภูมิภาคก่อนนะครับ เข้ามาอันดับแรกแน่นอนที่สุดก็คือจะให้ใส่ ล็อกอินนะครับนะ เราก็ใส่ไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ อ่า ถ้าล็อกอินเข้ามาได้แล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือคลังวิดีโอนะครับ วิดีโอที่สามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ มีคำถามว่าบางทีวิดีโอมันมีหลายตัวนะ อันดับแรกก็อาจจะต้อง search ภาคก่อนนะครับ ภาค เอ่อ เรา เราจะดูภาคไหน ภาคหนึ่ง ภาคอะไรนะครับ แล้วก็ค่อย search หาวิชาเอานะ สมมติว่า ยกตัวอย่างเป็นวิชา เอ ซี ซี เอ ซี ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม นะครับ อ่า search เอ ซี ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม ถ้า search แล้วมันก็จะดูง่าย โอ้ เนี่ยหลายคนมีคำถามว่า โอ้ พี่ยุทธพอ search แล้ววิดีโอมันมีตั้งสามตัว มัน มัน มันเป็นยังไงนะครับ เอามาดูทีละตัวนะ แล้วเราจะต้องดูตัวไหน อันดับแรกตัวที่ตัดไปเลยก็คือตัว โอ เอ เอส ซี เนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องดูนะ ตัวนี้เป็นการบรรยายของนักศึกษาวิทยาบริการต่างประเทศ สาขาต่างประเทศ น้องๆที่เขาเรียนอยู่ต่างประเทศอาจารย์จะบรรยายช่องทางนี้คือ โอ เอ เอส ซี นะครับ แต่ของเรานักศึกษาที่อยู่ในประเทศไทย นักศึกษาส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็ดูได้สองตัวนะครับ ต่างกันยังไง ตัวเอาตัวนี้ก่อนตัวกลางตัวที่มี briefing อันนี้คือตัวบรรยายสรุป บรรยายสรุปก็คือเอ่อจะเป็นการบรรยายวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ใดอาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวนะครับนะระยะเวลาประมาณสักมันจะมีบรรยายสักรู้สึกจะสี่วิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับวิดีโอหนึ่งก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ สี่ถึงหก วิดีโอนะครับ ลักษณะเป็นบรรยายสรุปนะครับ จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็จะมีประมาณไม่เกินหกวิดีโออะครับวิดีโอละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ เอ ซี ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ธรรมดาแบบนี้เลยก็คือเป็นการบรรยายแบบเต็มรูปแบบ อาจจะมีการบรรยายประมาณสัก สิบสอง ครั้งนะครับ ก็จะ สอง ส่วนนะ ถ้าถามความละเอียดก็แน่นอนในเมื่อ เอ่อ จำนวนชั่วโมงเยอะกว่าการบรรยายก็จะละเอียดกว่านิดนึงนะครับ แต่ส่วนตัว brief ก็ก็เหมือนการฟังบรรยายสรุปได้ก็แล้วแต่ว่าว่าสะดวกแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้ทั้งสองแบบ เลือกได้ฟังได้ทั้งสองแบบนะครับ เอ่อ ขออนุญาตลองเปิดตัว brief ขึ้นมานะครับ อ่าเนี่ยครับตัว brief เห็นไหมครับ ก็จะมีวิดีโออยู่สี่ สี่ครั้งนะครับ ครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ตัวธรรมดาตัวนี้นะครับ ตัวบรรยายเต็มนี่จะมีประมาณอ่าสิบเอ็ด ครั้งแล้วใช่ไหมครับนะน่าจะมีอีกครั้งหนึ่งสิบสอง ครั้งตอนนี้ยังบรรยายไม่ครบทีนะครับเนี่ยเป็นตัวอย่างอย่างนี้ ก็เปิดรับชมได้เลยนะครับนะก็ดูดูย้อนหลังได้นี่บรรยายครั้งที่หนึ่งของท่านอาจารย์เห็นไหมครับ นี่ก็คือการช่องทางการเข้าดูการบรรยายย้อนหลังนะครับ อยากดูวิชาอะไรก็ search ไปเลยนะครับ พี โอ แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งมีไหมอ่ามีเหมือนกัน โอ เอส ซี อ่าไม่ต้องดูนะครับ ก็แสดงว่ามีตัวเดียวให้เลือกตัวนี้นะครับ พี โอ แอล ตอนนี้ไป สิบเอ็ด ครั้งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นการบรรยายแล้วนะครับ ลักษณะอย่างนี้เป็นต้น หรือเป็นนิติ แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับอ่าก็มีให้เลือก สาม ตัวนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวเต็มแล้วก็ตัว brief ไหนดูตัว brief สิครับอ่าตัว brief ก็ สี่ ครั้งเห็นไหมครับ ก็นะครับสรุปการบรรยายนะครับ ประมาณนะชั่วโมงนี้ หรือว่าเป็นตัวเต็มตอนนี้ไปกี่ครั้งแล้วอ่าสิบ ครั้งแล้วจบแล้วนะครับ finish แล้วนะครับ สิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็รับฟังได้นะครับอ่าทบทวนนะ หนึ่ง เดือนนะครับ ก่อนสอบมีเวลาอ่ะโอเค นี่ก็คืออ่าทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของอามาแนะนำตัวการใช้ อาร์ ยู App นะครับ ที่ใช้ไม่ได้แล้วก็เข้าดูผ่านทางช่องทางเว็บไซต์แทนนะครับวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้แค่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ ตั้งใจอ่านหนังสือใกล้สอบแล้วนะครับ สู้ๆนะครับ อีกประมาณสัก สี่สิบ กว่าวันก็จะถึงกำหนดการสอบแล้ว แล้วก็ช่วงนี้หาซื้อชีทข้อสอบมาฝึกหัดดูฝึกหัดอ่านได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นี้นะครับพี่ยศเปิดรับ pre-order ชีทนะครับแต่ละวิชามีทุกวิชานะครับ สั่งได้ผ่านทาง ไลน์ แอดบ้านนิติก็ได้นะครับนะทักทายมาได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ